เอาเลยเอาเลยเลยไป ครับเป้าหมาย ยังยอด
ฝากหน่อยนะครับ
ขับรถเข้าไปแล้วก็ประมาณ40-50 นาทีก็จะ สำหรับเส้นทางสายเนี่ยนะครับก็เป็นเส้นทางที่เรา ขยายผลจากการดูกล้องนะครับก็พบว่าคนร้ายเนี่ยเข้ามาทางเส้นทางนี้ท่านสังเกตดูเลยนะครับไม่ว่า กลางคืนเนี่ยถ้าไม่มีด่านมันจะเปลี่ยวนะครับกลางวันก็ไม่มีคนใช้มากเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นเส้นทาง1ใน30กว่าเส้นทางนะครับที่จะเข้ามาในเขต เมืองหาดใหญ่นะครับเส้นทางสายนี้ก็จะไปทะลุที่ เขาเรียกว่าสายบ้านพลุพลพิชัยนะครับเมื่อไปแล้ว เป็นระยะทางไกลนะครับก็จะไปทะลุทางด้านผ่านโรงพักทุ่งลุงนะครับออกไปทางคลองแงะ นะครับซึ่งจะแยกไป โรงพักนาทวีก็ได้สะบ้าย้อยก็ได้จะนะได้แยกไปได้ทุกทางนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่ เป็นเส้นทางสายรองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ปกติแล้วเนี่ยสิ่งที่เราปฏิบัติกันอยู่เราก็มีการตั้งจุดตรวจจุดสกัดนะครับแต่เนื่องจากว่าเส้นระยะทางเนี่ยเข้าเมืองเส้นทางมันมี30กว่าเส้นทางนะครับงั้นมันก็จะเป็นจุดตรวจลอยนะครับตั้งจุดตรวจเส้นทางนี้มั่งเส้นทางนั้นมั่งนะครับสลับกันไปแต่สถานการณ์ลำดับพวกนี้เราก็ค่อนข้างที่จะตั้งครบเกือบทุกเส้นทางนะครับโดยเป็นการบูรณากำลังอย่างที่เห็นแล้วว่ามีทั้งกำลังของเจ้าหน้าที่ทหารนะครับเจ้าหน้าที่อสตำรวจอาสาสมัครรวมทั้งฝ่ายสืบสวนนอกเครื่องแบบเราก็มาใช้ของเทศบาลเราก็นำมาใช้เพราะฉะนั้นก็ถือว่าตอนนี้เราเข้มเต็มที่ครับ
ในส่วนของรถที่เป็นรถเป้าหมายเนี่ยค่ะเราจะต้องเข้มข้นมากแค่ไหน
ในส่วนของรถเป้าหมายเนี่ยถึงแม้ว่ารถรุ่นหนึ่งเนี่ยจะมีหลายแสนคันนะครับแต่ก็จะต้องคือมันต้องตรวจอะแต่นี่เราจะเรียกตรวจทุกคันคงไม่ไหวเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องใช้ประสบการณ์ใช้ชาววัยไหวพริบในการที่จะคัดเลือกรถนะครับว่าจะต้องคัดเลือกรถอย่างไรมาตรวจซึ่งอันเนี้ยนะครับเราก็ได้มีการฝึกอบรมกันเรื่อยมานะครับแล้วก็จะทำเป็นป้ายไวนิลติดตามจุดต่างๆนะครับนี่ว่ารถรุ่นนี้
ค่ะ
นะครับยี่ห้อนี้สีอาจจะไม่ตรงนะครับตำหนิรูปพรรณอาจจะไม่ตรงแต่ก็เป็นรถที่เป็นเป้าหมายที่เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายต้องทำการตรวจสอบ